This hit the ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls and good girls straight masterpiece.
Styling, wildin', living it up in the city. Got Chucks on the Saint Laurent, got a kiss myself, I'm so pretty.
Too high,
Hot damn,
Could the police and a fireman. Too hot,
hot damn,
Maybe I want to retire. Too hot,
hot damn,
Say my name, you know who I am.
Too hot,
Hot damn.
And I'm mad about that money. Break it down.
Girls say hallelujah. Girls say hallelujah. Girls say hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Hey, hey, hey. Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some liquor in it. Take a sip, say a shit. Julio, get it straight.
Like a Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi.
If you show up, you're gonna show up. Just put a little fresh out. Give me. Too hot.
Hot damn,
Could police to the fireman. Too hot.
Hot damn,
Make a driver wanna retire, man.
I'm too hot.
Hot damn.
Say my name, you know who I am.
Too hot.
Hot damn,
I'm a bad boy, that when you
break it down.
Girls say hallelujah. Girls say hallelujah. Girls say hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night we in the spot. Don't believe it, just watch. Come on. Don't believe it, just watch. Come on. Don't believe it, just watch. Don't believe it, just watch.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Hey, hey, hey. Uptown funk you up. Uptown funk you up.
Say what?
Uptown funk you up. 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 Hey, hey.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
こんにちは
こんにちは
สวัสดี โอ
สวัสดีคน้ไทยทุกคนที่นี่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
คนญี่ปุ่นทุกคนด้วยนะฮะ
ฮะ
Hi
โอ้ย
โอ้ชื่นใจอ่ะ
สนุกกันไหมฮะสนุกกันไหมครับ
楽し
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเตรียม
เดี๋ยว
จด
มาเขาเตรียมมาเขาเตรียมมา
จดภาษาญี่ปุ่นมาในมือ
เอาเมื่อกี้ลืมลืมไปก่อนลืมไปก่อน
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
楽しんでいますか
เนี่ย
แปลว่า
แปลว่ามีความสุขไหม
อ่า
ท่องมาสามวันยังลืมอีกนะ
<laughs> ไม่แล้ววันนี้เรารู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าเมื่อวานทุกคนก็สนุกมาก วันนี้ก็เพราะว่ายิ่งสนุกขึ้นมาอีก
ใช่ครับ
ใช
ถูกต้องค่ะ
ใช่
่
ขอบคุณ
แล้ววันนี้คือแบบดีใจทุกคนนะฮะ
คนเยอะกว่าใช่
ยืนกันตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
คนเยอะกว่าเมื่อวานด้วย
ที่ยืนนี่คืออะไรฮะ อากาศร้อนเหรอครับ ร้อนป่ะ ไม่ร้อนเนาะ
โอเค
เมื่อวานใครไม่ได้มาบ้างเมื่อวานใครไม่ได้มาส่งเสียงหน่อยครับเมื่อวานนี้ใครไม่ได้มา
อ๋อ
อ๋อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้น่ารักมากอ่ะด้านนี้ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แบบวันนี้ชุดพวกเรา match มากนะ
เหมือนมาก
เอ อ
ชุดมีคนชมชุดของพวกเราใช่
มีความเป็นธีมใช่
สวยงาม
เราตั้งใจทำมาเพื่องานนี้เลยโดยเฉพาะนะคะ
แต่เกลียดสีรองเท้านางมากเลยนะตอนนี้
สวยงาม
จริง แย่ง
เออ
ขโมยซีนมากอ่ะ
แย่ง ชุดเต็มที่แล้วรองเท้าเธอเต็มที่ยิ่งกว่า
เออ
ต้องเต็มที่ขึ้นไปอีก
เออ
ขอขอขออนุญาตพูดอะไรอีกสักนิดได้ไหมคะ
อืม ว่
ครับ
อ๋ออ๋อคือ
า
ผม
เตรียมมาเหมือนกัน
เตรียมมาอีกแล้ว
ไอ้เมื่อกี้สามวันอันนี้กี่เดือนคำนี้
อ่าเมื่อวานก็พูด
อ๋อเมื่อวานก็พูดพูดว่า
อ่าพูดว่า
皆さん今日も応援しに来てくれて本当にありがとうございま
เอ
す。
อ พี่กัน ผมว่าพี่แก้มได้แฟนญี่ปุ่นว่ะ
ใช่
โอ้โห ฝึกภาษาทุกวันเลยช่วงนี้
นะ
ชัวร์เลยอ่ะ
พี่ก็ว่างั้นอ่ะ
เออ
เออ
ครับผม
เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมอบความสุขให้ทุกคนในวันนี้
วันนี้มีเพลงมาฝากเยอะแยะมากมายเลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
แฟนๆรายการสี่โพธิ์ดำแล้วก็แฟนๆที่ติดตามพวกเราทั้งสี่คนนะฮะวันนี้ฮะพวกเราจัดเต็มจัดแน่นแน่นอนครับผมแต่ว่าคนแรกใครดี
ผม ผมเลย
ทำไมทำไมพี่ตั้ม
เพราะว่าอ๋อวันนี้เซ็ตผมนาน
ใช่ครับผม วันนี้มีความเป็นผมเป็นญี่ปุ่นด้วย
ทรงอะไรเนี่ย บอกเขาว่าทรงอะไร
ฮะ บอกพี่ผมขอแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะพี่บอกเฮ้ย
อ่า
เออ
ตั้มเราจะรอดเหรอทำไม่ทำไม่รอดเท่ากันพี่
รอด
ทรงไหนก็ได้เอามาก่อน
อ่า
อ่าดีดีดีสดี
สรุปออกมาเป็นทรงนี้
อ่ะ
ครับผม
โอเค
งั้นเอาเสียงกับน้องตั้มด้วยครับผม
เย้
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม